สวัสดีครับ วันนี้พามาดูสวนป่าครับผม อ่า พอดีเดินมาเห็นรังมิ้มครับ เนี่ยครับ เนาะคนปลูกสวนป่าก็พลอยดีใจไปด้วยครับ ที่ว่ามีธรรมชาติมาอาศัย ก็ อ่า ก็น่าจะเป็นตาม ธรรมชาตินะครับ เพราะว่าข้างๆเขาก็ใช้เคมีครับ ส่วนในสวนป่าของผมก็ไม่ไม่ได้ใช้ครับ แต่จะมีก็ในท้องนาเนี่ยครับ ท้องนาของแม่ผมที่ เออยังใช้เคมีอยู่ครับ แล้วนี่ก็มาเจออีกรังหนึ่งครับ เนี่ยครับรังเล็กๆครับรังนี้ เป็นรังที่สอง เออเหมือนจะมีอยู่สามรังครับ อยู่ทางนู้นอีกรังหนึ่งครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับครับ รังที่สามครับผม เขาย้ายจากต้นมะม่วงน้ำดอกไม้มาอยู่ต้นมะขามครับ ก็เลยปล่อยไว้ให้เขาเจริญเติบโตอยู่ที่นี่แหละครับ